อืม สิบเจ้าก็สิอยู่ใน ในบ้านในเมืองกว่านี้ก็บ่อยู่เนาะมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพิลึกพิโล สิไปบอกคนขึ้นเฮือนทุกคน โปรด ทางของนาเขาเจ้าแต่เมียวจะไปเส้นนี้ เดี๋ยวจะไปเส้นนี้ ตามไปเบิ่งทุกคน หนทาง โทรหาก็บ่ติด ก็ต้องมาบอกอยู่ทุ่งนา นาก็อยู่ไกลไกล บ่บอกผู้อื่นบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกทุกคนถ้าเป็นผู้อื่นก็บ่มาดอกเนาะเอื้อยเจ้าของ มาอยู่นา ทางไปบันดงอยู่ป่า เป็นยังมาบ่คุ้มเด้อนี่ <laughs> เขาเจ้าว่าไปได้หนทางไปได้ มาอยู่ซอกหลีกแท้ ลงมาเมื่อกี้หัวใจสั่นวับเลยทุกคน ย่านน้ำย่านน้ำเลิกเลยย่านแล้วรถขึ้นบ่ได้ บรรยากาศ บรรยากาศดี เย็นน่ะ เออบ่ร้อนเลย เย็นสบาย ว้า มาแต่ผู้ทุกคน โค้งมาสิ โพดโพเอาไปใส่ใส่ซุกไปใส่ แล้วไปยังก่อนนั้น พวก พวกเธอสิตัดขาดจากทางโลกบ่ในทางมาพี่เลิกว่า ตัดขาดจากทางโลกเลย ทางมาแบบว่าแบบบ่ให้คนเมืองมาเลยนะ มาอยู่ป่าอยู่ดง เออ หากเงียบสงบดีเนาะ
ผักขะแยง ผักขะแยงไว้
เออ
แกงหน่อไม้
ยังพันละเขาเมื่อบุญมาจ้ะนะ
ยังสบายดีพ่อแม่น้อง
เฮา เออเฮาน่ะฝากไปเอาเฮาก็ได้
อยู่ป่าอยู่ดงหนาตาห่วย แดดกระแดดเกี่ยวเขาโอ้ย
เออ
ขึ้นมาเก็บผักขะแยงนี่ <laughs> โอ้ยอีร้อยสะย่างใหญ่
อยู่บ้านน่ะบ่ได้เย็นได้อยู่พี่พัดเย็น
เย็น มันล่มเด้มันโล่งงั้นอ่ะนะ
โอ้ยลอย อีลอยก็นอนไห้นอนนา
อืม
เฝ้าไห้เฝ้านา
อีร้อยคือบทสบายดีป่ะลูกเนี่ยกว่าลูก
กินข้าวอยู่ <laughs> กินข้าวยังลอย
อยากกินไหม
จำน้ำแกงหน่อไม้โอ้ยอยู่ป่าอยู่ดงกันแน่เลิกเลย
อยู่กิน อ่า อ่ะ ผมมียังกินแน่เนาะ
อืมเกี่ยวข้าวใกล้สิแล้วแล้วป่ะเนี่ย
โคกอยู่กระดง นี่แหละเสือทำเห็นนี่แหละเว้ย
เออ อ๋ออู้ทำไมเป็นคนอื่นเขาไม่ได้ดันออกมาได้นี่วะ
เออ
<laughs> อันนี้เอื้อยเจ้าของโทรมาคือบ่หับสาย
ใส่
เขาโทรมานะ
โทรศัพท์น้ำผีพวกหนูจ้ะที่อยู่ในสายลอยโทรศัพท์อยู่ในนี่บ่จักมันบ่มีผู้ใดละยินบ่มันอยู่ใส่
โทรสามสายสี่สาย
บ่
อืม
จักอยู่ในสายโทรศัพท์ก็ได้คือบ่ละยินละอีลอยก็ได้
สิอันนะสิมาบอกไปขึ้นเฮือน
เอ้ายังมาบอกอยู่
มือ เออมาบอกแล้วก็สิชวนไปพุ่นเลยอีก สิชวนไปคันธจาร
เพราะว่ามื้ออื่น
มืออื่นเฮาบ่ว่าง มื้ออื่นเฮาสิบ่ได้ไปมื้ออื่นเฮาบ่ว่างมื้ออื่นนะ
โทรบอกเชียวว่ามื้ออื่น
ไปมื้อนี้ซะ
ไปมื้อนี้ก็ไป
เออเพราะว่ามื้ออื่นเฮาบ่ว่างตอนแรกเฮาว่าเขาสิมามื้อนี้แต่มื้อนี้เขาบ่ได้มาเขาว่ามื้ออื่นเขาสิมาหา เฮาก็เลยเอ้าตอนแรกเฮาก็ถาเขาแล้ว
ยังจักมื้อนี่
วันที่สิบสามมื้อนี้ก็แปดค่ำเลย
วันที่สิบสามวันที่จะได้มื้อนี่
มันวันที่หก
โอ้ยยังลายมื้ออยู่ดอกเนาะสิบ่ทันบ่
เพราะว่าอัน เตรียมสิ่งเตรียมของกับวันที่สิบสองเด้
วันที่หกบ่เดียวนี่
แม่นมันแป๊บเดียวมื้ออื่นก็เจ็ดแปดเก้าแล้วมันก็เผื่อบอกผู้บอกคน
แม่นอยู่ ว่าสักแม่งไหวงาม
มาเฮาก็มาบอกทางไกลก่อนในบ้านเฮายังว่าแป๊บเดียวอย่างหาละมาบอกทางไกลก่อน ของเจ้านี่ก็ใกล้โพดเนาะไกล
เออ
ไกลความเจริญพี่ลึกพี่โลเขาเขาลงห่วยว่าเช็ดจ้ะห่วยนี่ น้ำเลิกบ่ได้เอาใหม่เคลียร์ก่อน
ปานนั้นยังบ่ได้สุกดูข้าวนี่ยังเคี้ยว นั่นแหละ
เออ
เคี้ยวอยู่เดี๋ยวท่าข้าวแล้ว
หน้าหน้าเจ้าในฮอดไสนี่ แม่นเบิดเวิ้งนี่บ่
พุ่นแหละ ฮะ
เบิดเวิ้งพี่บ่แม่นเบิดบ่ป่านี่นะ
เออแม่นเบิดผู้อยู่ป่าผู้โน่นพุ่น
ป้าโถคำแม่นอยู่ทางใหญ่ทำเจ้าสิได้เงิน
อ้าว
จนออกขอทนทางเพิ่นบอกดินน่ะ
ดินเออทางแล้ว
เออ ทางกาแม่นทางกาพี่ลึกกันทาง
ตัวจัก อันนี้แหละมันดี
ตะกี้แห้งกว่านี้บ่
โอ้ยไปจะสิไปอยากได้
อืม
นี่แหละว่ามันแห้ง เขากาแปลง
เออ
มาเตียงยังบ่ได้มา
ยัง
มื้อใดเนาะ
จ้าทุกคนยังเกี่ยวอันนี้
เกี่ยวเขาก่อยเนาะ
โอ้ยสิแล้วแล้วนะฮะพี่ใหญ่เกี่ยวเออยังเหลืออีกประมาณสองไห่สามไห่
สิแล้ว เออ
กับนางวังสัญญาเท่านะ
ว่ามาตองมาแต่งดูคุณเล่มเขามา
สมัครขี้ไล่แล้วเขาฮะนะ
มาแต่ยังบ่ทันได้แก่
งัวจักโต้งัวเจ้าหรือบ่
นี่นะ เบิ่งดูผู้ตัวบ่ทันได้แก่กันเขา มันจะตุกตุกจัก ว่าไม่ได้สา
จักมาแจ๊ก
ได้อยู่ดอกโลดนึง
อันนี้ไป มัดเขาฮะนะ
ว่ามันเขาจักตับ
ไปจะเอาก่อนนะ
โอ้ยมันผ้าแห้งนะมันเสีย
สวัสดีค่ะ บริเฮ็ดหนากันดน สวัสดีจ้า <laughs> โอ้ยมาให้มันได้ได้ลูกได้เต้าได้ป้า
ได้เลยดิ
ได้ลูกแล้ว
มาดีเลยไว้
ได้ลูกแล้วใส่พ่อมาเนี่ยเฮ้ย <laughs> พ่อกับผู้เดียวแม่กับผู้เดียวเฮ้ย <laughs> คลอดออกมาทางใดวะ
ถ้าเมย์มันใส่อะไรอีกนะ
อืมเฮ้ยหนาคือพ่ออีหยังเฮ้ย เออไปสื่อมาจะใส่คือเป็นตะแสบตะนัวแฮะนะ
นั่งก็ หลายตูได้เด่นเนาะ
อันนี้ก็
อ้วนได้เด่น
อ้วนสมบอกเขาละน้ำหนักเขาลง
ลงไปสั่งเห็นแม่เห็นแม่เราจะจ้อยไว้มามามาแม่เจลูกมา โอ้ย
เขาใส่เสือตั้นเดี๋ยวนี้ <laughs> แม่น เออเป็นไงพ่อก็สบายดีบ่
เออ อันเช้าหน่อยผู้เดียวนี่แล้วคิดดู
เออ
นั่งนั่งนั่ง
โดยโดย
ไปนั่งไหน
เอาหลังกัน
เดี๋ยวสิไปคันตะจานต่อ
ป้าแดดไปนี่ไป
เฮ้ย เอ็งเอาอันซ่องเอ็งสิแต่งงานเฮ้ย เอ็งสิเอาผัวเลยนะเฮ้ยเอ็งจะเอาผัวป้าโตเลยนะอืม
ผัวเจ็บ
โอ้ยเอาเฮ้ยเป็นเพื่อนจ้าเพื่อนๆอย่าลืมไปนะจ๊ะบ่ไปเชียงเขียดเธอนะ ไปแต่สาวๆเลย <laughs> เอาหมูไปน้ำเอาผู้ใดก็ได้นางซาปาน้อยได้ไปใส่เดือนนี้เลย
มันอยู่หน้า
อืมชวนไปน้ำหน่อยเด้อ
ไปกับอีลุง
ไปไปกับไผก็ได้สามสี่คนไปก็ได้บ่เป็นหยังเขาบ่ได้ว่าแม่น
เป็นลายก็ดี
ไปเด้อเสือดำนะกะ อีหยังเฮ้ยมีแนวยังสิเว้ากับเองเฮ้ย มาหอดแล้วทุกคนมาหอดเฮือนเสี่ยวมื้อนี้มาหอด บ้านคันทจานเมืองไซบูทอง <laughs> ตามหาเฮือนเสี่ยวทุกคนเสี่ยวเอื้อยเสี่ยวน้องเด้อนี่ ทางบรรยากาศทุกคนแม่ไปทางใดบ้างละเอออยู่นอกบ่
ในตังป่า
เป็นเสี่ยวเอื้อยเสี่ยวน้องพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี โอ้เพื่อเสียสิมาฮอดเฮือน
แม่นตามหาในไซส์ไอติ๊กอยู่ในไซส์เฮือนแล้วนะเอื้อยกับซี่จักทางใดเฮ้ยอ้าววะ
เพิ่นมาเทื่อนึงเด้เพิ่นเคยมาเทื่อนึง
อืม
ก็แดดฮ้อนเนาะ
แม่นเลย
ปิดนี่ก่อน แดดฮ้อนขนาดตัวอยู่พอดีจังหวะเพิ่นเคยมาเทื่อนึง
ใกล้สิแล้วแล้วเขานะ
ใกล้แล้วยังเหลือเครื่องให้นะจังหวะลง
อืมทันขึ้นเฮือนให้แล้วนะเฮ้ย
ถ้า ถ้าเที่ยวมาจังค่อยนั้น
อืม
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็แล้วดอก
เจ้า เดี๋ยวเอาซองมาให้เพิ่นจ้าพี่น้อง
อืม
เฮ้ยอย่าลืมไปเด้อเด้อ
ไปแน่นอน
อย่าลืมไปเด้อเขาก็เขียนสื่อตามเฟซเลยเขาก็เลยเฮ้ย
จะจะ ซื้อตามเฟซได้แหละ
ตอนแรกว่าสิพิมพ์เอ้าเราสื่อในได้ดีวะ
อืม
ไปพิมพ์บัตรเซิร์นผับจักสื่อเราอะซะ
ล้างมือก่อนมีเสียวล้างมือก่อน อ่ะสบายดี
สบายดี เสี่ยวเด้อพี่น้องเสี่ยวอยู่เป็นคันธจารย์
มายามเสี่ยวได้
เสี่ยวเอ้ยเสี่ยวน้อง
บ่เป็นหยังเอ้าเขาไปไซว่ากับเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวน้องอยู่ไซวะ
เออ
อยู่ไซวะไอ้ทองเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวน้องเออ
ไปพ่อเอื้อย
อืม
อยู่เซโนกับเสี่ยวเอ้ยแล้วกับเสี่ยว
เป็นเสี่ยวมันมาพ่อน้องอีกก็เป็นเสี่ยว
อืม
น้อง
เออ
หากได้ซ่อนกันด้วยนี่ได้จุข่อยนะ
เคยได้ซ่อนเลยได้ซ่อนเลย
คิดเนี่ยนะเออเคยได้ซ่อนได้เสี่ยวเอ้ยเสี่ยวน้อง
มากินข้าวกับข้าวเหนียว
กินข้าวกินข้าว
เอาเลยเขากินเขาอิ่มแล้วได้เขานะมาในห้านนั่น
อ่ะปั้นปั้นก่อน
มาในเสี่ยวบันดงเดี๋ยวไปกินตำข้าวปุ้นในเสี่ยวอีก
เอ้า
ไม่เลยแม่เอาให้
จักสิไปซื้อยังมาคือเงียบจิหลี่อยู่ว่าสิแหละ
ได้ได้
กระทั่งวานเพื่อแซดหาแซดหาแล้วว่ะ
แชทหาว่าฮอตใช้แล้วว่ะ
อืม
หอดใส่แล้วว่ะสิลงนะบัดนี้ลงไปหมัดเขา
ถาม
อืมพูดได้แสนหาเฮ้ย
เสี่ยวพอทอง
โอ้
เป็นแซดหา
โดย กินอีกแล้วดิ
กินแล้ว
กินโลด
พ่อเราเป็นกินรถนะ
กินเลยเนี่ยเอาชิ้นแห้งไหมลูกที่
เสี่ยวกำลังสิลงไปเกี่ยวเขา
กำลังว่าสิลงนา
อืม
พาหมู่ไม้หมู่เห็นเพิ่นว่า
มาเลยมามากิน
เอาเลยเอาเลย
ฮะน้ำล้างมือ
ว่าว่าเอ้ยได้เนาะกินเลยได้เนาะ
เออกินเลยนะตูดมาพี่เสี่ยวกับมาพี่ดิ
กินโลดกินโลดเอาเลย
พี่เอ้ยมาพี่เอ้ย
พี่พี่
บอกเขากินอิ่มเดี๋ยวได้เขานะ
นี่มามาหัวตัวพี่
เออ
อืม
เอาเลยเอาเลย
มาพี่
ให้มาพี่ได้
อืม
บอกอ๋อ <laughs> จิตเขาถ่ายคลิปทางนี้ไปเลยตามสบาย เขาจะกินแต่น้ำอยู่นะ
นี่เอาให้เสี่ยวหน่อย
อืม
ไปซื้อเบียร์มันที่เช็คสองครับปอง
อืม
ว้าย
<laughs> ซื้อเบียร์ซะ
เพื่อที่ได้มา เอาอยู่ห้าพญาพลนั่น
เออได้ไปซื้อ
สี่ปองก็ได้
เอาของ
อืม
เพื่อหมู่จะได้มา
เนาะ เออเผื่อจะได้มาบอกกัน
ตะกี้กะเนาะตะกี้เขามาเขามีตะกายเด้อยู่แถวนี้มีตะกายได้พอเขากะมาก็มีแต่ฮู้จักนางปานีผู้เดียว
กายบ่ โอ้เพิ่นอยู่พุทธเหือนเพิ่นอยู่ฝั่งนั้น
สุปานีแต่ก็บ่ได้
แล้วอันนี้
ตะกี้ก็มีพี่นางอยู่หั่นเนาะตะกี้ฮะ
โอ้ แต่เก่าพี่นางอยู่นี่นี่นี่อันนี้
อยู่ในในได้ในหัวครัวค่ะ
หัวครัวนะ
ไผ่
อันแม่อันนั้นแม่แม่
แม่อีสามแม่อีหนึ่งอีสองสาม
อืม
อ๋อ
ใครก่อนทอง
ไม่ใหญ่ทานนะเด้
เออ
ตะกี้เพิ่นนั่นเป็นพี่นางเฮาเด้ตะกี้
อืม อันนี้มีเสียจะปิ้งไอ้หมูอันนี้
อืม
เอาเลยได้
เอาให้
เอาเจ้าเอาจอกมาอีก
ก็แล้ว
ร้อยก็เป็นโยมันค่ะมันถ่ายได้อยู่
จังหน่อยก็ข้อมาฉันออกไปให้มากะ ไปทางนี้แหละ เซะเอา ยังบ่ทันเลย
เอออีร้อยอย่างประท่านจะอีร้อยตกน้องไหม อย่างอีร้อยจับ
ป้าก็น้ำไม้ฮะนะ
เฮ้ยงามอันนี้
ก็ไผ่ยังเถานี่
นอนแรก
นอแรง
ยามแรกออกนอกนี่นะ
มันออกย่ามได้จะให้นอแรงนี่
ออกน้ำแรก
ยามแรก ยามยามเขาบ่มีหน่อไม้ป่านี่แหละ
โอ้ย
อ๋อ
เขาอยากเอาไปเด็กเลย
จะได้เขาออกไหมน่ะ
เขาอยากเขาอยากตามไปเด็ก
โว้ย แต่ไปเล่น
เอาไปเด็กเลย
เย็นมันนอนอยู่กับตอบ
อืม นอแรงคล้ายๆน้องไผ่หวานเลยเนาะ
อืมใช่นอนเลยเป็นนอนแล้ว
แกงจืดไวเลยต้ม
พูดนะ ไม่ได้นะหมองกกตาลนี่แหละ
อืมอันนี้ต้นยังไงนี่
อันนี้นะต้นปาล์มเออประแม่นมันยังก็อินทผลัม
โอ้
จะพาล้ำ
อินทผลัมอันนี้นะ
อินทผลัม อืม
ลูกชายปลูกไง
ใหญ่ไวเนาะ
สิบกว่าปีแหละ
<laughs> อายุพอเราเป็นหมากวะเถา
<laughs> ลูกชายก็ บ่บ่เป็นมันมันคุยบ่พอมัน
อืม
นี่แหละกระตอบนอนกระตอบพ่อเฒ่าใหญ่
อ๋อ
ป้างัวมาขี้จะหมดปีเลยเนี่ย
<laughs>
เอาเกี่ยวกัน
เออเกี่ยวกับปลาเอาไปก่อน
เอาลงไปถุง
ปลูกไว้ก่อน
จักโตให้งัวโต
งัวเองสองโตนี่งัวอันงัวน่ะสาว เพิ่นเอาไปอันปั้นเขาอยู่ถงนอก
อืม
พูดว่าเองเขายาวๆหรืออ้วนๆสองโตน่ะ อ้วนที่เจ้าของ
ใช่แม่มันจ้ะ
พูดแม่มันเขายาวๆน่ะ
ปล่อยตัวน้อย
ป้าดหยาบักดกก็บ่อยากกินเลยเนาะ
มันเลือกหญ้ามันบ่อึดหญ้าเด้
เออ
เนี่ยยามเขาจะปลูกคือดินกับหญ้าหลาย
เอื้อยมันบน
เอ้ยมัน
นี่อีตัวนี้ งัวเตงแล้วก็อีตัวเถานะ
อืม
กับลูกมัน
แม่ พ่อ
น้ำไม่ไผ่ป่ากับบ่อึดสวนเจ้าของแถว
บรรยากาศ บรรยากาศคล้ายๆทางฝั่งไทยเนาะเนาะ
อีแม่เลย
พูดยาวลงไปพูดไม่เฉย
ยาวลงไปสุดพุ่นเลยบ่
หวยบ่
เนี่ย
เออ
หักแปนเบิดเด้แปนเบิดอยู่ถงอยู่หลุม
แดนมันอยู่นั่นแหละ แดนมันข้าบนนี้ต้นข้าวเขียวๆนี่มาพี่
อืม หน้ากว้างหน้าใหญ่เนาะเนาะ
อืม เฮ็ดบ่อยาก <laughs> เมื่อย
ไปกินก่อนนะ
มากอกมีอยู่อยู่บ้านนะ
มากอกนะเฮ้ย
มันยังบ่สุกดอก
บ่บ่ได้ไปหามันทำมากอกมาแกะก็ได้
ท่านบัดอันมือนั่นแหละถ้ามัน
มันนั่นบ่ทันละเป็นหมากติเฮ้ย
มันอันนั้นแล้วมันเป็นหมากแล้วบัดมือไปมืองานอย่างที่ถือไป
อืมตำหุ่งกิน
อืมเผื่อเขาจะได้ตำบักหุ่งเลย
นี่
สั่งบักหุ่งน้ำไผว่าน้ำยาย
มะฮุ่งเอ็กซ์เอามาแต่สวรรค์เฮ้ย
นะ
นี่
นี่สิไปทำมึงยายนะสวยเอาไปสวย
อืม
บักหุ่งข้าวยาวด้วยงามหุ่งงาม
ว้าว จะสะออนเลย
อืมหุ่งแล้วนะเราปลูกอยู่ดอน
อืม
เราปลูก
ดอนทำเงินนะบ่
อืมอยู่ดอนทำเงิน
ดอนทำเงินมันใหญ่อยู่เฮ้ยดอนทำเงิน
ใหญ่เด้
สำกับดอนชะโนดบ่
จักว่าอยากซ้ำกัน
เออ
ใหญ่เด้ค่ะแต่ว่าอุ๊ยเขาเจ้าแบบสามัคคีกันยังนี่ค่ะบันดอน
อุ้ยหยา
มันดอนไหนนะเออ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
งัวคือยังกินบ่เบิดนี่
อืมมันบ่กินนี่ล่ะมันเป็นหญ้าขี้งัวแล้วมันบ่กิน
อีลอยสะออนหยาแล้วบัดนี้
มันเลือกลูก
อย่างหนาบ่
งัวเลือกหญ้ามัน
เลิกหยา
มันกิน มันบ่อนมันบ่อึดหญ้าสิเว้าแล้วก็
อุดมสมบูรณ์เนาะเฮ้ยเนาะหน่อหมอกหน่อไม้ก็บ่ต้องไปหาซื้อเนาะ
ตัวเองบ่เคยไปอั่นหาอยู่ป่าจักเทื่อ
อยากก็เข้ามา เออ
นอกจากว่าคิดอยากหน่อไม้อันนั้นแล้วก็ลงไปเอาอยู่ในสวน
ลงไปอยู่ป่าลงไปอยู่นั่น คันบ่ได้ลงไปคันยามมันอันแรงก็มาเอานี้เนาะเฮ้ย
หนอนหน่อบง
ใช้หน่อบง
นี่
อันนี้ก้อนนี้
อืมก็นี่ก็บง
เออเฮ้ยมันเอิ้นบ่คือกันบ่เฮ้ย
บ้านตัวอื่นนะ
อย่าคือก้อนน้ำไม้ไฟบ้านมันว่าปฏิก
บ่คุณ
อันนี้นะ
หน่อไม้ไฟบ้านทางขึ้น
เออ
อันนี้หน่อบงอันนี้อันนี้ก็บง
เราว่ากอบง เสี่ยวว่ากอบง
เออ
ตัวนี้ก็บง
มันคือใหญ่เลย
คือใหญ่เฮ้ย
มัน พอเฒ่าปลูกแล้วก็ ปลูกแต่เฮิงเนี่ย
ป้า
หน่องามงามเลย
แต่คือก้อนน้ำไม่ให้ป่าอยู่
ก็บงอันนี้นะ หน่อบง
หน่อมันจะตายไปแล้วไหนนะโอ้ยแหนงมันนี่เด้นี่อ๋อนี่เด้นี่
นี่เลย มันหักอยากเป็นขี้มันหลายปีแหละ
อืม
นี่บ่อยแดงมัน
ได้แหนงมันเด่น
บ่อยแดงมันกับแม่น
หาเบิ่งดูเจ้ากับพ่อแกง
เออแม่นแม่นเฮ้ยแดงมันกัน
อืม
เผือกแต้งอันนี้ปลูกถิ่มปลูกปลาไป
อันนี้ให้เผือกนะ
อืมเผือกเอามาแต่เชียงควงมาได้นี่นะ
ป้าเผือกก็มาไกลขนาดเลย
อืมป้างัวย่ำย่ำย่ำนี่ เผือกหัวมุนๆน่ะนี่
นะเฮ้ยมันออกเลยเนาะ
อืม
อืม
ไม่น้ำหมอกมันออกมาเฮ้ย
พุ่นพุ่นกอไผ่บ้านนะ
อืม
อันนั้นกอไผ่บ้าน
เออ
อันนั้นก็หน่อไม้ชุแตงหน่อไม้
เฮาบ่เฮาบ่เคยเห็นกอหน่อไม้บง
หน่อไม้สั่งไผ่
ได้ยินแต่ชื่อว่าหน่อไม้ไร่หน่อไม้บงอันนี้เนาะหน่อไม้บงเลย
มันคือก่อใหญ่แท้จังวะ
จักเด็กพ่อใหญ่จักพ่อใหญ่เอาแนวพันธุ์มาได้ทางไหน
กอบงก็คือว่าบ่ได้ใหญ่ปานนี้ค่ะจังวะ
แบบคนแบบเขาเจ้าบ่ค่อยกินหั้นเนาะคนบ่ค่อยหาบ่ค่อยกิน
มันเบิ่งไม้มันก็มี
อืมมันอยู่ในพื้นที่ของเฮาอะนะ
เออ
มันคือเกิดอยู่กับ
สับลาบจะก็บ่ได้กินเลย
อยากเบิ่งอย่างหนึ่งอยากคือหน่อไม้อิหยังก็เฮ้ยหน่อไม้กระสาบน่ะ
อืมอยากคือแบบนั้นแหละค่ะแต่ว่าหน่อไม้บงหน่อบง
อืม อืมอืมอืม
บ่กินหน่อบงน่ะมันมันบ่แซ่บมันหยาบว่ะเลือกได้เด้
อืม <laughs> เลือกได้นะเว้ย
เออในเฮือนดิบ่กินมันเลือกได้
นี่หน่อไม้นี่เป็นตะวานหน่อไม้อันที่ตะวานนี่
อืมหน่อไม้อันแรก
หน่อไม้แรง
พันธุ์เรามาแต่ไทยบ่ได้นี่แต่อุบล
อืมอันนั้นก็ก็บงน่ะ
อืมอันนั้นน่ะก็กบง
เออ
หาเบิ่งแน่เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวมากอกซุกจะได้นี่นะ
อืม
เก็บมาทำไม เออมันมีหล่นเคย
เออมันหล่นอยู่พี่
แม่นบ่อันนี้แม่นอันมันหักลงบ่
นี่หน่วยซุก
มันหล่นหรือมันหักเคยนะมันหักเคย
มันหักลง
มันหัก มันแข็ง
เอามืออันบ่มแล้วก็อัน อ่ะ
ทงยางเขาคือบ่ได้เอามาวะ
มึงมีอยู่ มึงจะไปหาให้